นะครับ เมนูมันก็มี นี่มีผักนะครับรุยรุยนะครับ รุยนี่ ตั้งโอ๋ต้นหอมผักชี พริกแดงจินดา กระเทียมนะครับ ถั่วตัดเอาไว้ทำน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับผม อ่าเดี๋ยวเริ่มการทำเลยนะครับผม นี่ปลานิลปลานิลนี่ก็ได้ปลานิลมา ไปตลาดมาได้ปลานิลมาสองตัวนะครับ ใส่อะไรมั่งนะ
ใส่ซอส
ใส่ซอสฝาเขียว
แล้วก็
รสดี เข้าไปเข้าไป โอ้ แซ่บหลายนะนี่ แค่นี้บอก
อืม
อืมทำการหมักไว้นะครับจะนึ่งแล้วนะ ตอนนี้ <laughs> เมนูเรานึ่ง ปลานึ่งนะวันนี้เย็นนี้กินปลานึ่ง ทำการนึ่งพักนึงนะครับผม นี่ก็จะนึ่งแล้วนะจะเอาไปลงไปนึ่งแล้วอีกสักครู่นะครับ จะให้ชมอีกครั้งหนึ่งนึ่งเสร็จแล้วจะให้ชมนะครับแล้วมาชิมดูว่าอร่อยหรือไม่ครับ ขั้นเทพไหมครับ ต่อไปนะครับผมตำน้ำจิ้มนะครับน้ำจิ้มปลานึ่งเรา ใส่รากผักชีลงไปเล็กน้อย แล้วก็ กระเทียมนะครับผมกระเทียม หกห้าหกหัวนะครับผม กระเทียมห้าหกหัวนะครับผม แล้วก็แล้วก็ตำ ให้พอ แตกๆนะครับผม พอละเอียดละเอียด ตำพอแตกๆสักหน่อยนะครับ นี่คือบ้านๆนะครับผมไม่มีเครื่องปั่นนะครับผมก็ตำเอานะครับผม นี่ แล้วก็ใส่พริกครับพริกแดงจินดาเราลงไปนะ สัก สิบกว่าเม็ดนะครับผม โอเคก็ตำไปเรื่อยๆนะครับผม
ใส่
ครับตำไปเรื่อยๆ ครับขออนุญาตตำน้ำจิ้มสัก แป๊บนะครับผมนาทีแล้วก็พอ พอ พอหยาบๆนะครับผมแล้วก็ใส่ อันนี้ถั่วตัดลงไปอีกนะครับผม ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ ครึ่งหนึ่งที่เราซื้อมา โอเค ลองดูครับสูตรนี้ อร่อยบ่ลองดูครับผม อืม ฝีมือนะครับ ฝีมือ ลองดูนะครับ ลองดูฝีมือเรา โอเค พอได้แล้วนะครับผม ก็จะบีบมะนาวใส่นะครับผม แค่นี้ก่อนนะครับผม เรียบร้อยนะครับ น้ำจิ้มเรา น้ำจิ้มซีฟู้ด โรยต้นหอมผักชีไปนิดหน่อยนะครับผม เพื่อความสวยงาม โอเค ใช้ได้นะครับผม ใช้ได้แล้ว เรียบร้อยแล้วนะครับ รอปลานึ่งอย่างเดียวนะครับ ตอนนี้รอปลานึ่งอย่างเดียว กำลังจะสุกแล้วนะครับผม อีกสักครู่นะครับ
น้ำจิ้มบอก
โอเค
เอาถาดมาเดี๋ยวจะยกเอง
สุกแล้วนะครับ นึ่งสุกแล้วปลาเราเนี่ยครับผม ปลา
เอาช้อนเคลียร์เคลียร์ให้เห็นตัวปลาตลอด
ปลานะครับผม มีสองตัวนะนะครับผม ปลาเนี่ยครับผม นี่ เสร็จแล้วนะ อืม เดี๋ยว ลอง ลองชิมดูครับ ลองชิมดู ว่าจะแซ่บแค่ไหนนะครับ อือหือ ชิมน้ำจิ้มดูนะครับ น้ำจิ้ม อือหือ สุดแซ่บนะครับ เมนูวันนี้ อืม ปลานึ่ง ปลานิลนึ่งเรานะครับผม แซ่บเลยนะครับ แซ่บๆ มาครับผม พี่น้อง มากินด้วยกัน เรียบร้อยนะครับผม ได้เวลากินแล้วนะ ยังอร่อยนะครับผม แซ่บๆ แล้วลองอีกสักคำสิ น้ำจิ้มทำเองเนี่ย อือหือ อร่อยครับ อร่อย อร่อย สุดยอด เมนูวันนี้สุดยอดเนาะ ใช้ปลาอะไรนึ่งก็ได้ ปลาช่อน ปลากระพง ปลาทับทิม แหม นึ่งอย่างดีนะครับ น้ำจิ้มอย่างดีนะครับผม น้ำจิ้มซีฟู้ดอย่างดีของเรา ใช้ได้ ใช้ได้ ทำกินก็ได้ ทำขายก็ดีนะครับ ในอย่างเงี้ย อร่อยครับผม อร่อยมาก สุดยอดเลยครับผม ต้องยกนิ้วให้ อื้อหือ เยี่ยมเยี่ยมเลย สุดยอด กับขอเวลา ขอ ขอ ขอเวลากินก่อนนะครับผม อดใจไม่ไหวแล้ว สวัสดีครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผม ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปนะครับผม ฝากช่องไว้ด้วยนะครับผม พากินพาเที่ยวเมืองไทยนะครับผม สวัสดีครับผม